สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตนะครับ ระบบเขาเรียกห้องอาหารนะครับ ร้านอาหารบนโปรแกรม POSPOS นะครับ ผมขออธิบายนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะทำการจำลองนะครับ สภาวะนะครับของร้านอาหารโดยที่จะมีเครื่องแคชเชียร์นะครับ คือเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องแคชเชียร์นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าชุดหน้าจอนะครับสำหรับห้องครัว สอง จุดนะครับ ก็คือจุดที่เป็นเจ้าตัวบาร์น้ำทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ชุดห้องครัวนะครับสำหรับพวกปรุงอาหารคาวนะครับ อาหารคาว เครื่องพิมพ์ก็จะมีการแยกด้วยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์นะครับของห้องครัวอาหารคาวทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์นะครับของทางบาร์น้ำพวกเครื่องดื่มนะครับทางด้านซ้ายมือ แล้วก็มีอุปกรณ์ handheld นะครับ ก็คืออุปกรณ์ Android ที่พนักงานขายนะครับ สามารถเดินไปรับออเดอร์จากทางลูกค้าได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าที่นะครับ สาธิตในการรับออเดอร์นะครับ ที่เป็นเครื่องดื่มก่อนแล้วกัน เพื่อจะดูว่ารับออเดอร์เครื่องดื่มนะครับ แล้วมันวิ่งไปที่หน้าจอนะครับบาร์น้ำหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะรับเครื่องดื่มครับ เลือกโต๊ะนะครับ จำนวนคนสองคนนะครับ ตึ๊บ อ่า สักพักหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะเห็นแล้วว่าหน้าจอนะครับ ฝั่งที่เป็นบาร์น้ำจะปรากฏขึ้นมา แล้วก็เครื่องพิมพ์ก็ทำการพิมพ์นะครับ ในขณะที่หน้าจอนะครับ ฝั่งของห้องครัวเนี่ยจะไม่ปรากฏนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่า จะให้เขาเรียกออเดอร์เนี่ยวิ่งเข้าไปที่หน้าจอโซนไหนนะครับ คราวนี้เราจะลองเป็นอาหารคาวนะครับ ทางเจ้าที่นะครับ จะทำการเลือกเมนูอาหารคาวนะครับ ผมจะซูมไกลๆนี่เลยกันนะครับ ให้เห็นภาพ นะครับ แล้วก็โต๊ะเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้เจ้าที่นะครับ ลองลักษณะที่ว่า รับออเดอร์จากเครื่อง Handheld Android ดูนะครับ โดยที่จะเป็นการเพิ่มเมนูอาหารคาวเข้าไปแล้วกัน เพิ่มโต๊ะดีกว่านะครับ เอาเป็นโต๊ะใหม่เลยนะครับ นะครับ เจ้าที่จะทำการเพิ่มโต๊ะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ แจ่มใช่ไหมครับ ก็นี่คือระบบ ร้านอาหารนะครับ ของโปรแกรม POSPOS นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่นะครับ เว็บไซต์นะครับ pos pos dot co นะครับ หรือทักมาทาง ไลน์ แอดได้นะครับ ที่ แอท ไซน์ พี โอ เอส พี โอ เอส นะครับ ระบบของเรานะครับ ก็เขาเรียกว่าค่อนข้างจะครบวงจรนะครับ มีทั้งแบบซื้อขาด แล้วก็ใช้เป็นแบบรายเดือนแบบคลาวด์นะครับ สามารถที่จะดู report จากที่ไหนก็ได้ รองรับระบบหลายระบบนะครับ ทั้ง Android Windows แล้วก็ iOS นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ